แล้วพอสำเร็จธรรมแล้วไปเป็นตรีเทพพิทักษ์อยู่ด่านตรีเทพพิทักษ์ คอยดูรายชื่อพวกเราอะ ที่ทำไมครับ รับธรรมะปั๊บลบบัญเผาบรรณาสวรรค์เสร็จปั๊บรายชื่อถูกลบออกจากบัญชียมโลกเพราะเอาใบฎีกาสวรรค์เนี่ยตรีเทพพิทักษ์เอาใบฎีกาสวรรค์เนี่ยไปทำไมครับ ไปยังนรกภูมิ เพื่อเอารายชื่อไปเราไปลบออกจากบัญชียมโลกบัญชีหนังหมาง่ายๆกันนะลบออกหมดเลยเพราะเราตอนเราเกิดบันทึกที่นั่นนะมันจะมีบอกเลยว่า นางชื่อนี้ นามสกุลนี้เกิดวันนี้ ตายวันนั้นมีอายุสมมุติมีอายุนะ อายุยืนหน่อยเก้าสิบห้าปี นายก้องสมมตินายก้องเกียรติการุณ เกิดวันนี้นี้นี้มีเนื่องจากอดีตชาติทำบุญมาปล่อยสัตว์ไปได้อายุยืน กำหนด ตายเก้าสิบห้าปี ด้วยโรคชราโอ้ยแสดงว่าไม่เป็นมะเร็งความดันบไม่เป็นอะไรเลยตายสิ้นอายุขัยด้วยโรคชราแสดงว่าอดีตชาติทำบุญมาดีไหม
ดีครับ
แต่ขึ้นอยู่ชาตินี้อีก เขากำหนดมาเก้าสิบห้าใช่ไหมอันเนี้ยเขียนไว้ชัดเจนเลยแต่ในก้องเกียรติกรุณเกิดมาดันอะไรครับไปหลงสุรานารีพายเพราะตุเพราะหล่อไงสมมุติสมมติไงไปหลงนะในสุรานารีกีฬาบัตรไปล่าสัตว์ฆ่าสัตว์ทุกจากเก้าสิบห้าทำไมครับ
ศูนย์
โดนทอน จากเก้าสิบห้าเหลือแปดสิบแล้วเอายังไม่กลับตัวอีกยังสร้างบาปอีกพระมาเตือนอะไรเมื่อเตือนยังไม่สร้างบุญอีกโดนทอนมา ทอนมาเรื่อยๆแสดงว่าอายุเราโดนทอนได้ไหม
ได้
เขาถึงได้บอกว่าถ้าฆ่าสัตว์เยอะๆจะอายุสั้นถูกต้องไหมเห็นไหม เห็นไหมนะเพราะฉะนั้น ที่โดนอุบัติเหตุตายเนี่ยบางทีอายุเขาอะบางทีอาจจะเจ็ดสิบแปดสิบก็ได้ แต่สามสิบห้าหรือสี่สิบตายแล้ว อุบัติเหตุรถชนตายแล้วเพราะอะไรครับ บุญไม่ได้สร้างเจ้ากรรมและยุคนี้ตายง่ายเพราะเจ้ากรรมนายเวรหาเจอมันทวงเลยมันเอาตายเลย วัยรุ่นมีเพื่อนๆมีตายไหม มีมีเพื่อนๆตายบ้างไหม
มีช่วงมสองครับ
เออสรุปแล้วลงศพใส่คนแก่หรือคนตาย
คุณตา
คนตาย
เด็กตายได้ไหม
ได
ได้ได้
้
เพราะอะไรครับเพราะยุคนี้อย่างที่ผู้น้อยบอกแล้วเจ้ากรรมนายเวรกับอะไรครับพญามารหรือรักกระสบทั้งห้าพญามารทั้งหลายไปกราบทูลรายงานพระแม่ธรรมดาว่ามนุษย์จิตใจตกต่ำต่ำทราม ขอสิทธิ์ทวงหนี้ได้เลยไม่ต้องรอ พระแม่ธรรมดาให้เทพเทวามาตรวจสอบแล้ว ปรากฏว่าเป็นจริงเพราะฉะนั้นท่านเลยอนุญาตให้อะไรครับ เจ้ากรรมนายเวรพญามารลากกระสบก็คือยักษ์ทั้งห้า เจอปั๊บ ทวงหนี้ได้เลยครับเอาตายได้เลย โอ้โหแต่พวกเราโชคดีไหม
โชคดี
ได้รับธรรมะเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์จี้กงพระอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวรจะมาทวงหนี้ปั๊บพระอาจารย์บอกช้าก่อนใจเย็นๆ อันนี้ลูกศิษย์ของเราเองอรหันต์จี้กงให้เขาได้ทำไมครับมีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศล เดี๋ยวเราจะเอาบุญนี้ให้เจ้า พระอาจารย์จี้กงลงทุนมาเบรกเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรก็ต้องเกรงใจไหมต้องยอมไหมเราถึงได้รอดไงหลายๆคนรอดรอดจากสึนามิรอดจากอุบัติเหตุนู่นไอ้นี่โอ้โหเครื่องบินเขาตายกันทั้งลำเลยสองคนนี้รอด ใช่ที่จีนน่ะ เครื่องบินตายหมดเลยรอดอยู่